สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วแผนวันนี้ไปเก็บอุทยานแห่งชาติลำพูนกันต่อ มาดูสิคะว่าจะจอดนอนที่ไหน ก่อนอื่นแวะเติมพลังลุงดำและคาเฟอีนเพิ่มเติมกันก่อน จะบอกว่าปั๊มสาขานี้ตกแต่งได้สวยงามมาก เสร็จแล้วก็ไปกันต่อ อุดที่ไปสามารถขึ้นได้หลายเส้นทาง แต่เราจะไปเส้นทางซอยข้างสถานีตำรวจภูธรห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ขับเข้าไปสักระยะ เส้นทางค่อนข้างแคบและชัน ต้องขับรถแบบระมัดระวังเป็นพิเศษ เจอร้านผักสดๆของชาวบ้านปลูกเองก็แวะอุดหนุนซะก่อน เห็นน้องหน้าตาอย่างนี้นิสัยอ่อนน้อมน่ารักเลยนะคะ
ไปละ
ดูในคลิปเส้นทางอาจจะไม่ลาดชัน แต่ของจริงบอกเลยทั้งแคบและชัน ทำเอาลุงดำหอบเอาเรื่องอยู่ ยิ่งเจอเจ้าถิ่นขับคร่อมเลนยิ่งอันตราย ต้องขับแบบระมัดระวังเป็นพิเศษ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงภูเขา และแล้วเราก็ถึงจุดมุ่งหมายของวันนี้ อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เห็นแดดอย่างนี้ช่วงหน้าหนาวไม่ร้อนเลยค่ะ ตกลงเราจะจอดนอนกันที่นี่ ชำระค่าบริการเสร็จแล้ว ไปดูตำแหน่งจุดจอดนอนกันต่อ ลานแรกชื่อลานชมดาว อืม เวลายังเหลือๆ ขึ้นไปดูลานอื่นๆอีกดีกว่า ทางขึ้นจะเป็นเลนเดียว ทางค่อนข้างจะชันและแคบมาก ต้องขับรถแบบระมัดระวังเป็นพิเศษ เช่นกันเลยค่ะ นั่นน่ะ ลานยอสอง
ฟังด้วยนะคะ
แวะจุดชมวิวตรงร้านค้าสวัสดิการกันก่อนค่ะ แดดอย่างนี้ ชมวิวเสร็จแล้วไปกันต่อดีกว่า
นั่นไง ทางขึ้นไปยหนึ่งสองสามสี่
ส่วนมากว่าแล้วพอดูใน YouTube หรืออะไร เป็นแค่นู้นไง มีแต่กางเต็นท์
อืม
มันไม่มีนี่
ถึงแล้วจุดจอดนอนลานที่สอง เป็นลานจอดรถ มีห้องน้ำอยู่ฝั่งซ้ายมือ อืม ขึ้นมาแล้วก็ไปจุดชมวิวซะหน่อย
ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
มาดูจุดชมวิว
หลังจากชมวิวแล้วเดินไปสอบถามข้อมูล จะมีอีกลานที่เห็นวิวคือทางเดินศึกษาธรรมชาติยหนึ่ง ต้องเดินแบกเต็นท์ขึ้นไป ซึ่งไม่เหมาะกับลุงดำเลย <laughs> อืม ตกลงกลับไปลานชมดาวดีกว่าค่ะ
ต่อนะครับ เปลี่ยนใจลงไปลานชมดาวดีกว่า
นี่ไงคะที่บอกว่าเส้นทางมันแคบมาก แถมยังชันอีกด้วย พอมีรถสวนทางมาค่อนข้างลำบากเลยล่ะค่ะ
ไม่มีพื้นที่ในการจอด จริงๆแล้วอ่ะ เนี่ย ออนนิ่งตรงกระบะเนี่ยได้เลย
ได้ที่จอดแล้วมาชมบรรยากาศโดยรอบกันค่ะ
เร็ว เร็ว
เจอเจ้าถิ่นให้ขนมซะหน่อย แหม หยิ่งไม่ยอมกินซะด้วย <laughs> เอาไปฝังแอบไว้ก่อน น้องนิสัยดีน่ารักไม่มาวุ่นวายเลยค่ะ
แล้วเอาไปขุดทำไมไม่ยอมกินเลยอ่ะ ฮะ อ่ะเอามาเอาใหม่มาเอาใหม่มา มาเอาใหม่ อืม เอาใหม่อุ้ยเอา เอา เอา ไม่เอาแล้วเหรอ
เล่นกับน้องพอได้เพลิดเพลิน <laughs> ไปชมบรรยากาศโดยรอบกันต่อค่ะ ได้เวลามื้ออาหาร ผักสดๆที่ซื้อมาจากชาวบ้าน อากาศหนาวๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยกับเมนูชาบู สดร้อนๆคลายหนาวได้ดีเลยค่ะ
ในม่านค่ำที่แสงแดดเริ่มจาง กลิ่นอาหารออกบรมพาฝันไปไกล ข้าวต้มหอมกำลังดี ใจเราสองคนใกล้กัน ข้าวต้มแล้วมารวมกันรับประทานกัน ทุกคำที่พูดทุกเสียงที่ร้อง คือเพลงรักที่แสนหวาน ข้าวต้มแล้วมารวมใจกัน ผ่านป่าร่มรื่นใบไม้ร่วง สายลมอ่อนพาความคิดถึง ข้าวต้มร้อนใจเราสองคน
เพลงอาจจะไม่เข้ากันหน่อยนะคะ กินชาบูไม่ได้กินข้าวต้ม <laughs> อิ่มแล้วจัดการเก็บล้างของเรียบร้อย เดินชมบรรยากาศยามเย็น อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องติดมุ้งนอน รับอากาศหนาวๆ คืนนี้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ เช้านี้อากาศหนาว ต้มน้ำชงกาแฟ ดื่มร้อนๆ เป็นตัวช่วยให้ร่างกายอบอุ่นได้ดีเลยค่ะ หลังจากเคารพธงชาติเสร็จแล้วเตรียมตัวพร้อมออกเดินทางกันต่อ บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่นะ ลานชมดาว อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ลำพูน ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ